อ๋อเออได้แหละ
เดี๋ยวก็มีคนมาคอมเมนต์มือซะ <chuckles>
18558เลขได้มาแต่ไสครับ
บอกเขาไหมเลขผีบอก
เพิ่นฝันได้เพิ่นฝันได้
ฝันได้
อยู่บ้านสีลงนี่เพิ่นฝันได้งวดที่สามนั่นนี่
บอกสิบอก
ฝันในงวดที่สาม
งวดแรกแกได้80,000งวดที่สองแกได้40,000ในงวดที่สามจังสิได้จักล้าน <laughs>
อ๋อ ฝันได้นะ
แม่นเพิ่นชอบทำความสะอาดหิ้งพระ
มีละใบละ6 ล้าน
ยาไอ้พ่อใหญ่เพิ่นตายเพิ่นมาเข้าฝัน
อ๋อผู้ใหญ่มาเข้าฝัน
แม่นเพิ่น
มาเอางวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเข้าฝันบอกเลยบ่
บอกเลยบอกจ้าๆเลย
มาเข้าฝันบอกจะๆเลย
นี่เด้อ แม่นเด้ออันนี้เพิ่นบอกงวดนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ใส่ว่าอาจารย์ใส่มาเบิ่งงวดนี้เพิ่นให้ตัวใด
โอ้ย เขาเขียนเอาเองแบบนี้
เนี่ย
นี่
แม่นครับ
โอ้922กับ85
แม่นครับแม่น
อ๋อฝันว่าพ่อใหญ่ที่ว่าเสียมาบอก
แม่นครับ
อันนี้ลุ้นมากเลยเนาะสองใบนี้ซื้อตามเพิ่นแม่นบ่นี่
เพิ่นอยู่บ้านศรีลงเนี่ย
อยู่บ้านศรีนรงค์
ใกล้ๆนี่ล่ะ
งวดนี้งวดที่สาม
แม่น
เอาท่านผู้ชม
เพิ่นได้เงิน ทำบุญกับวัดศรีลงตัวเพิ่นเทคอนกรีต
อ๋อไปทำความสะอาดหิ้งพระ
เทคอนกรีตในวัด
แล้วพ่อใหญ่มาบอกพ่อใหญ่ที่ว่าเสียชีวิตนี่มาเข้าฝันบอกตัวเลขเลย
แม่น บอกตัวเลขสองงวดแล้ว
922กับ85
อันนี้งวดที่สาม
นี่งวดที่สาม
แม่นครับ
สาธุให้งวดที่สามออกเด้อดิแต่ว่าข่อยบ่ทันได้ซื้อได้85ถ้าออก85นี่ไม่ได้นำเขาได้นี่
มันหมดแล้ว
หมดแล้ว อ๋อ เอา ท่านผู้ชมท่านใดชอบนะครับ งวดนี้งวดที่สามมาเข้าฝันบอกเลยนะครับ922กับ85
หัวเหรอครับ
คนหนึ่งเพิ่นอยากอายกล้องครับเพิ่นบ่ เพิ่นย่านถือรางวัลที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวสิจำหน้าเพิ่นได้ แต่ว่า57นี่ก็งามเลยนี่5782งามหมดทุกตัวเลย
เนาะ เลขหน้าเนาะเออ
เออนี่เลขนี่ก็อั้นแล้วเด้
เอา57 นะ
โอ้เลขนี่ เนี่ยครับเอาท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ